บทที่ 6 พายุเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ยังคงมีฝนตกอยู่ หลังอาหารเช้า สี่สาวนั่งมองออกไปนอกระเบียงห้องนั่งเล่น เฮ้ย ฝนนี่ทำให้พวกเราทำอะไรกันไม่ได้เลยนะ ริสาพูดเศร้าๆ ไปห้องสมุดนะ พูดแล้วริสาก็เดินออกไป เจ๊กลับห้องไปวาดรูปต่อดีกว่า ริตานึกได้ว่าวาดภาพค้างไว้ยังไม่เสร็จ พี่ย่า เจ๊เจ๊ไปกันหมดแล้ว เราล่ะ เชอรีนหันมาถามวาย่า เบื่อจังฝนตกแบบนี้ เข้าห้องไปนอนต่อดีกว่า ไปเชอ ว่าแล้วก็ดึงมือเชอรีนหายเข้าไปในห้อง คังยุนออกมาจากห้องพักยูชิน อ้าว ทุกคนหายไปไหนกันหมด ชายหนุ่มคิด เมื่อกี้ยังอยู่กันครบเลย คุณริสาอยู่ที่เรือนเพาะชำหรือเปล่านะ เขาเดินไปที่ระเบียงห้องครัว มองลงไปที่เรือนเพาะชำ ประตูยังปิดอยู่นี่ ไปไหนกันนะ หรือว่าอยู่ที่ห้อง เขานึกอยากจะไปหาเธอ แต่ไม่รู้จะหาข้ออ้างอะไร ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่เขารบกวนเธอมาโดยตลอด แม้จะคิดถึงอยากจะอยู่ใกล้ๆ แต่ยังไงก็ให้เธอได้พักบ้างดีกว่า นั่งนั่งนอนนอนเบื่อเหมือนกัน ไปหาหนังสืออ่านดีกว่า คุณวาย่าบอกว่าอยู่สุดทางเดินถัดจากห้องคุณริสา คังยุนเดินผ่าน ห้องวาย่า ห้องของลิตา มาหยุดยืนอยู่หน้าห้องของริสา เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ เราอยู่ที่นี่ไม่กี่วัน เจอเธอทุกวันแต่ก็ยังอยากมองแต่หน้าเธออยู่ดี เรานี่เป็นเอามากว่ะ เขาคงไม่ได้คิดเหมือนกับเรา คังยุนคิดในใจ ถอนหายใจอีกร้อยรอบแล้วเดินต่อไปยังห้องสมุด ห้องสมุดเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้าง มีหนังสือมากมาย แบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจน มีชั้นวางหนังสือเต็มผนังห้อง มีบันไดไม้เลื่อนติดผนังสูงถึงเพดาน ไว้สำหรับปีนค้นหาหนังสือ กลางห้องมีตู้หนังสือวางต่อกันไปหลายต่อหลายตู้ หนังสือที่นี่มีมากมายทีเดียว มีการจัดมุมนั่งอ่านหนังสือน่ารักน่ารักไว้หลายมุม แสดงให้เห็นว่าเจ้าของรักการอ่านหนังสือมาก ด้านหนึ่งของห้องจัดเป็นมุมทำงาน โต๊ะทำงานตัวใหญ่จัดวางอยู่พร้อมโคมไฟหน้าตาแปลกแต่ดูเก๋เข้ากับชุดโต๊ะทำงานได้เป็นอย่างดี คังยุนเดินดูหนังสือไปเรื่อยๆ มีหนังสือภาษาไทยเป็นส่วนใหญ่ เขาหยิบหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งหน้าปกสวยดี เปิดดูภาพประกอบด้านใน หนังสือน่าอ่านทั้งนั้น ถ้าอ่านภาษาไทยออกน่าจะดี คังยุนรำพึงกับตัวเอง เขาเดินต่อไปเกือบจะถึงบริเวณด้านหลังห้อง ถัดจากตู้หนังสือกลางห้องไป 3-4 แถว คังยุนหยุดชะงัก หัวใจกลับเต้นโครมครามขึ้นมาอีกครั้ง ลิสานอนหลับตาอยู่บนเก้าอี้โซฟาตัวยาว มีหนังสือวางอยู่บนหน้าอก เขาไม่กล้าเดินต่อกลัวทำเสียงดังรบกวนเธอ คังยุนได้แต่ยืนมองหน้าของเธอ ปล่อยผมบางเส้นเลื่อนหล่นลงมาปลกหน้าผาก ริมฝีปากอวบอิ่มรับกับใบหน้าทำให้เธอดูสวยงามน่ามอง การขยับขึ้นลงของเนินอกตามจังหวะเมื่อเธอหายใจ มันทำให้หัวใจของเขาเหมือนจะหลุดออกมาเต้นอยู่นอกอก นาทีนี้เขาไม่นึกถึงใครหรืออะไรทั้งนั้นนอกจากเธอ เกิดมายังไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนให้ตายสิ เขาได้แต่ยืนมองเธออยู่อย่างนั้น ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เหมือนเวลาของเขามันหยุดเดินไปเสียดื้อๆ ไม่ทันตั้งตัว ริสาขยับตัวเล็กน้อย แล้วเริ่มลืมตาสลึมสลือตื่น ทำให้คังยุนตกใจเล็กน้อย เหมือนหลุดออกจากภวังค์ อากาศดีจริงๆเลย ฝนตกแบบนี้ อ่านหนังสือได้ไม่กี่หน้าก็หลับซะแล้วเรา ริสาคิด เธอลืมตาขึ้นมองเห็นเขา อ้าว คุณคังยุนมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ริสาถาม ริสาหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เธอรำพึงกับตัวเอง อากาศดีนะคะ ฝนตกแบบนี้ ริสาจับหนังสือทีไรเป็นได้หลับทุกที เนี่ย เล่มนี้ ริสาอ่านอยู่หลายเดือนแล้วยังไม่จบเลย เธอพูดไม่หยุดเขาได้แต่มองเธอและอมยิ้ม คุณคังยุนหาหนังสืออ่านเหรอคะ ด้านโน้นน่าจะดีค่ะ มีวรรณกรรมและนิยายสืบสวนสอบสวนภาษาอังกฤษหลายเล่มค่ะ เธอชี้ไปทางกระถางดอกคัทลียากระถางใหญ่ มาค่ะ ริสาพาไปดู เขาเดินตามเธอไปอย่างว่าง่าย นี่เล่มนี้ริสาอ่านแล้วสนุกมากเลย ลองอ่านนะคะ เล่มนี้ก็ด้วย เธอหาหนังสือให้เขา 3-4 เล่ม ปกติเขาไม่ได้มีเวลาอ่านหนังสือมากนัก งานที่รัดตัวทำให้ไม่ค่อยมีเวลากับตัวเอง คังยุนรับหนังสือมาจากริสา เสียงของเธออธิบายโน่นนี่นั่น แต่เขาไม่ได้ตั้งใจฟังที่เธอพูดเลย จิตใจของเขาจับจ้องอยู่ที่หน้าของเธอเท่านั้น คุณคังยุนหาที่นั่งอ่านได้ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวริสาเอาน้ำส้มกับขนมมาให้ ทานไปอ่านไปจะได้ไม่หลับแบบริสา พูดพลางหัวเราะอารมณ์ดี ริสารับรองเลยว่าอ่านแล้วจะวางไม่ลง คังยุนไม่ได้พูดอะไร ได้แต่มองตามหลังของเธอไป บ้าจริง ผู้หญิงอะไรน่ารักชะมัด ความรู้สึกของเขาที่มีต่อริสาช่างรุนแรงเหลือเกิน เช้านี้อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าโปร่งสีฟ้าสด พายุผ่านไปได้สักที คุณจะออกเดินทางกันกี่โมงครับ ผมเตรียมสปีดโบ๊ทไว้แล้ว ลุงหมึกรีบมารายงานกับริตา หลังอาหารเช้าค่ะลุง สักประมาณ9 โมงน่าจะดี ริตานัดแนะกับลุงหมึกเรียบร้อยเลยเดินกลับบ้านเพื่อบอกให้ทุกคนเตรียมตัว คังยุนนึกใจหายไม่อยากไปเลยจริงๆ แต่ยังมีทั้งธุรกิจและกิจธุระมากมายที่ต้องจัดการ เขาบอกพักยูชินให้รักษาตัวให้หายไวๆ เขาจะรีบกลับมารับ ทุกคนมาพร้อมกันที่ท่าเรือหน้าหาด คุณริตาครับ เรือพร้อมแล้วครับ จากเกาะใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีก็ถึงท่าเรือหาดนพรัตน์ธาราอ่าวนาง หลังจากรออีกประมาณ 10 นาที ลุงหมึกไปขับรถฮัมเมอร์สีเทาจากบ้านริมหาดมาให้ ลุงหาอะไรทำไปก่อนนะคะ เสร็จธุระแล้วริตาจะโทรมาค่ะ คังยุนมองรถแล้วคิดว่า คุณริสากับพี่น้องทำอาชีพอะไรกันนะ ทำไมถึงมีเกาะส่วนตัว และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยมากมาย เขาได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ไปค่ะคุณคังยุน เราไปแจ้งความกันก่อน ริตาพูด เจ๊ตาสาขับให้ค่ะ ริสาอาสาขับรถ หลังจากแจ้งความเสร็จ ริสาพาคังยุนไปสนามบินกระบี่ ซื้อตั๋วเดินทางกลับกรุงเทพ หลังจากเกิดโรคระบาดสายการบินภายในประเทศลดจำนวนเที่ยวบินลงมาก สายการบินหลายสายเหลือเพียงวันละเที่ยว หรือบางวันไม่มีเที่ยวบินเลย โชคดีคังยุนได้บินบ่าย 2 โมงวันนี้ แสดงใบแจ้งความบัตรประชาชนหายกับตั๋วเดินทางให้กับพนักงาน แล้วก็นี่มือถือนะคะ เก็บไว้กับตัวนะคะ จะได้ติดต่อกับทางบ้านให้มารับ ริสาแสดงออกว่าเป็นห่วงเขา แล้วนี่เงินติดตัวค่ะ รับไว้นะคะ ริตาให้เงินสดกับชายหนุ่มไว้ 2,000 บาท เกรงใจมากเลยครับ ผมเป็นหนี้บุญคุณพวกคุณทุกคนมาก กลับถึงกรุงเทพแล้วผมจะรีบคืนเงินให้นะครับ คังยุนเกรงใจ อย่าเกรงใจไปเลยค่ะ พวกเรายินดีและเต็มใจช่วยค่ะ ริสาพูดเศร้าๆ นึกใจหายที่เขาจะกลับไปกรุงเทพแล้ว ผมจะติดต่อมาเป็นระยะนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ เขารู้สึกเศร้ามากเช่นกันที่ต้องจากริสาแต่ไม่สามารถบอกความในใจกับเธอได้ ริตากับริสารอจนคังยุนเข้าเกตไปแล้วจึงกลับไปยังท่าเรือ เดินทางกลับมาถึงเกาะเกือบ5 โมงเย็น คุณคังยุนกลับบ้านแล้วเหรอ มีเที่ยวบินเหรอคะเจ๊ วายย่าถาม จ้ะ เครื่องขึ้น บ่ายสองครึ่ง ริสาพูดเศร้าๆ เศร้าละสิ วายย่าแหย่เพื่อดูปฏิกิริยาพี่สาว ริสาได้สติ ใครเศร้า แค่ใจหาย เหมือนเราเคยช่วยเหลือเพื่อนไว้แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องกลับไปที่ที่เขาจากมาก็แค่นั้น แกไม่รู้สึกอะไรเหรอ ริสาปากแข็ง แล้วมันต่างกันตรงไหนวะเจ๊ ปากแข็งอาการออกซะขนาดนี้ วายย่าคิดในใจ ไปจะกินอะไรวันนี้ย่าจะทำของโปรดเจ๊ให้เอาไหม วายย่าเอาใจเธอ จริงเหรอ ยังไม่ได้ปลูกแตงกวาเลยนะ ริสายิ้ม งั้นเดี๋ยวทำหัวไชเท้าดองให้แทนอาจาด กินกับทอดมันได้แล้วนะ โอเคนะ วายย่าทำหน้าทะเลน เมื่อไหร่แกจะเลิกกินทอดมันสักทีนะ อมน้ำมันจะตาย กินมากๆคอเลสเตอรอลถามหาไม่รู้นะ ริตาขัด ก็ริสาชอบนี่ งั้นทำแกงส้มกุ้งมะละกอให้เจด้วย ริตาไม่ยอม จัดไป วายย่าตามใจสองสาว เชอรีนกลับออกมาจากห้องพักยูชิน เจ๊กลับกันมาแล้วเหรอคะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าคะ แล้วคุณคังยุนเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีจ้ะ เขาก็ดูโอเคนะ คิดคิดไปก็คิดถึงเขาเหมือนกันเนาะ ริตาตอบ นั่นสิ เชอรีนเห็นด้วย คุณยูชินล่ะ ทานอะไรหรือยัง ริตาเป็นห่วง เรียบร้อยแล้วค่ะ ทานยาหลับไปแล้ว วันนี้เขาบ่นถึงคุณคังยุนทั้งวัน คงคิดถึงและห่วงเพื่อนนะคะ ขณะรับประทานอาหารเย็น เสียงมือถือริสาดังขึ้น ใครโทรหาแกสา ริตาถาม คะ ริสาตกใจ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนค่ะ ริสาหยิบมือถือขึ้นมาดู ย่านี่ แกโทรมาทำไมย่า ริสาหันไปถามวายย่าที่นั่งกินข้าวอยู่ข้างๆกัน วายย่าหันมามองพร้อมขมวดคิ้วแล้วส่ายหัว เมื่อเห็นท่าทางของวายย่า ริสานึกขึ้นได้ว่าเอาโทรศัพท์วายย่าให้คังยุนไป อ๋อลืม ให้คุณคังยุนไปนี่เอง พูดแล้วยิ้มแก้มแทบปริหน้าบานขึ้นมาทันที ริสาค่ะ หญิงสาวรีบรับสาย ผมถึงบ้านแล้วนะครับ โทรมากลัวจะเป็นห่วงนะครับ ทุกคนทางนั้นสบายดีนะครับ คังยุนประหม่า ดีใจที่ได้ยินเสียงเธอ ค่ะ กำลังทานข้าวกันนะคะ กำลังคิดถึงคุณคังยุนอยู่เลย ริสาชวนคุย แล้วยูชิน ชายหนุ่มถามหาพักยูชินแก้เขิน คุณยูชินโอเคค่ะ หลับไปแล้ว เชอบอกบ่นถึงคุณทั้งวัน น่าจะคิดถึงนะคะ พรุ่งนี้ค่อยโทรหาเขาก็ได้ค่ะ ริสาจะเอาโทรศัพท์ไปให้คุย ครับ ได้ครับ คังยุนดีใจไม่ต้องหาข้ออ้างโทรมาแล้ว งั้นผมไม่กลัวนะครับ ทานอาหารต่อเถอะ ดูแลตัวเองนะครับ คุณคังยุนด้วยนะคะ พวกเราทุกคนเป็นห่วงค่ะ ริสารีบตอบก่อนวางสาย แหมเราทุกคนนะเจ๊ วายย่าแย่ อ้าวแล้วไม่จริงเหรอ ก็เราทุกคนไง ริสาย้ำ จริงเจ๊จริง เชอด้วย เชอก็ห่วง เชอรินรีบช่วยกลัวริสาจะเขิน น่ารักเนาะ รีบโทรมารายงานตัว วายย่ายังไม่เลิก น่ารักมาก ริสาคิด ดีแล้วล่ะที่เขาโทรมา คนเขามีมารยาทไม่ใช่หายไปเลย พวกเราจะได้สบายใจว่าเขาเดินทางถึงปลายทางปลอดภัยดีหายห่วง ริตาพูดแล้วนั่งยิ้มมองน้องๆแย่กัน ฉัตรานั่งอยู่ในห้องทานอาหาร กำลังรับประทานอาหารเย็น ขณะที่เหลือบเห็นคังยุนเดินเข้ามาหา กำลังจะถามว่ามายังไง จะกลับวันนี้ทำไมไม่บอก แต่ไม่ทันจะได้พูดอะไรออกไป สิ่งแรกที่คังยุนพูดทำให้ฉัตราต้องอ้าปากค้างตกใจจนแทบจะตกเก้าอี้ คุณแม่ครับ ผมจะถอนหมั้น ยุน ทำไมทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก แกจะถอนหมั้นทำไม เกิดอะไรขึ้น แกไปทำอะไรมา หรือว่าน้องไปทำอะไร แล้วมันยังไงกันล่ะเนี่ย แกจะให้แม่บากหน้าไปพูดกับน้าจิตรียังไง บอกมาสิ ทำไมแกทำแบบนี้ ฉัตราแทบจะลมจับ เธอใส่ลูกชายชุดใหญ่ ที่แกหายไปเนี่ย อย่าบอกนะว่าแกไปเจอผู้หญิงใหม่ แกมีเมียแล้วเหรอ ใครที่ไหน บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ ทำไมคลื่นลมที่กระบี่มันพัดสมองแกหลุดออกจากหัวหรือยังไง บอกแม่มาสิ ฉัตรายังไม่ยอมหยุด ใจเย็นๆครับแม่ คังยุนถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่มีครับแม่ ผมไม่มีใครทั้งนั้น ผมต้องกลับเกาหลีด่วนครับ งานทางนี้ลงตัวแล้ว เรื่องวัคซีนให้ทางนี้วิจัยต่อ ผมจะให้คนมาดูแลแทน ผมมีโปรเจกต์ใหม่ต้องรีบดำเนินการ แต่จำเป็นต้องกลับไปทำที่โน่น อาจต้องกลับไปอยู่หลายปี ผมก็ไม่อยากจะแต่งงานตอนนี้ด้วย อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ว่างานจะลงตัว จะให้น้องมารอผมมันก็ออกจะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะครับ และที่สำคัญตลอดเวลาที่ผ่านมาผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้รักไลลาแบบคนรักครับ ผมรักเธอเหมือนน้องสาว ยังไงผมก็รักเธอแบบนั้นไม่ได้ คังยุนมองฉัตราด้วยแววตาจริงจัง คุณแม่จำตอนที่คุณแม่บังคับให้ผมมั่นได้หรือเปล่าครับ ผมบอกแม่ไปตั้งหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้รักน้อง แม่ก็บอกว่าอยู่กันไปนานๆก็รักกันไปเอง จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ระยะเวลาที่ผ่านมามันตอกย้ำว่าความรักมันไม่เกี่ยวกับระยะเวลาครับ สำหรับผมไม่รักยังไงก็ไม่รักครับ ผมรักเธอไม่ได้จริงๆ ผมไม่อยากให้น้องต้องมาเสียเวลากับผม เธอน่าจะได้เจอคนที่รักเธอด้วยหัวใจที่แท้จริง ไม่ใช่คนอย่างผม ฉัตราจำได้คังยุนบ่ายเบี่ยงการมั่นหมายมาโดยตลอด แต่เธอก็บังคับเขาจนได้ ตอนนี้ทำให้เธอนึกย้อนเสียใจขึ้นมา ถ้าคุณแม่ไม่พูดให้ ผมจะไปคุยกับคุณน้ากับน้องเองครับ สินสอดไม่ต้องเอาคืนจะให้น้องทั้งหมด เอาคืนก็บ้าแล้ว ตายตายแม่จะพูดยังไงล่ะทีนี้ แม่จะเอาหน้าไปไว้ไหน คุณน้าจิตรีต้องเกลียดแม่แน่ๆ คงต้องเลิกคบกันละงานนี้ ฉัตรารู้สึกจะเป็นลมอีกรอบ ผมขอโทษนะครับแม่ มันเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วครับ คังยุนนึกสงสารแม่ แต่มันต้องเป็นทางนี้เท่านั้น จะให้ผมไปด้วยไหมครับ แกไปด้วยมันจะยิ่งยุ่งนะสิ ถ้าฝั่งโน้นไม่ยอม แกจะทำยังไง แม่ว่าพ่อเขาคงเอาปืนมาไล่ยิงแกแน่ ขอเวลาแม่2-3 วันให้แม่เตรียมใจก่อน ฉัตราถอนหายใจเฮือกใหญ่ ถูกถอนงอกแน่ฉัน ฉัตราคิด อยากให้พ่อแกอยู่ด้วยจริงๆ แกมันเหมือนพ่อแกคิดจะทำอะไรปุบปับทำเลย ฉันละปวดหัว แกออกไปให้พ้นหน้าแม่เลยนะ แม่อยากอยู่คนเดียว ถ้าคุณพ่อยังอยู่เขาคงไม่ต้องมั่นตั้งแต่แรกแล้วล่ะ คังยุนคิด คุณคังยุน ดารินดีใจที่เห็นคังยุนเดินเข้าสำนักงานมา ดารินออกหนังสือแจ้งพนักงานและบริษัทในเครือทั้งหมด ว่าผมจะเดินทางกลับเกาหลีใต้เดือนหน้า ส่วนอำนาจการบริหารทั้งหมดผมจะแจ้งมาอีกทีว่าจะส่งใครมาดูแลแทน ช่วงนี้ผมจะให้คุณภักดีรองประธานทางนี้ดูแลไปก่อน ค่ะท่านประธาน ดารินตกใจแต่ไม่กล้าถามอะไรมาก เอาเอกสารรายเดือนมาให้ผมก่อน หลังจากเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้มีอะไรด่วนเข้ามาไหม ไม่มีค่ะ มีแต่คุณไลลาค่ะ เธอมาหาท่านประธานหลายครั้งแล้ว และยังบอกให้ดารินบอกเธอด้วย ถ้าท่านประธานกลับมาค่ะ ดารินรีบรายงาน คุณไลลาเหรอ เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมจะออกไปจัดการเรื่องเอกสารส่วนตัวหน่อยนะ คุณดูแลเรื่องการเดินทางไปเกาหลีใต้ของผมด้วย คังยุนสั่งการแล้วรีบออกไป คังยุนกำลังเดินออกจากสำนักงาน เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เขาบอกปัดไม่รับสายแล้วรีบเดินออกไป คุณคังยุนล่ะ ดารินเข้ามาแล้วใช่ไหม ขอสายหน่อย ดารินตกใจ รู้ได้ยังไง คุณคังยุนเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่เอง คุณไลลาต้องมีสายภายในองค์กรชัวร์ มันอะไรกันเนี่ย ดารินคิด คุณคังยุนออกไปแล้วค่ะ ดารินกำลังจะโทรบอกคุณไลลาพอดีเลยค่ะ แต่ว่าดารินบอกคุณคังยุนว่าคุณไลลามาหาแล้วนะคะ เธอบอกว่าจะติดต่อคุณไลลาเองค่ะ ดารินเอาตัวรอด แล้วโทรศัพท์พี่ยุนเป็นอะไร ทำไมฉันติดต่อไม่ได้ คือว่าเธอทำหายที่กระบี่ค่ะ กระเป๋าเงินด้วย เธอเลยรีบออกไปจัดการเรื่องเอกสารส่วนตัวนะคะ คุณไลลา โอเค คราวหน้าถ้าพี่ยุนมีเรื่องอะไรรีบรายงานทันทีนะ อย่าช้าแบบนี้อีก ฉันไม่ชอบ น้ำเสียงแสดงความไม่พอใจ อะไรเนี่ย นี่ฉันมีเจ้านายเพิ่มมาอีกคนแล้ว นี่ขนาดยังไม่แต่งงานนะ ถ้าแต่งกันเมื่อไหร่สงสัยแย่แน่เรา ดารินคิด ไอ้คังยุนมันกำลังจะกลับเกาหลีใต้ คราวที่แล้วมันไม่ได้สงสัยอะไร มันคิดว่าพวกแกเป็นแค่โจรปล้นธรรมดา อย่าให้มันกลับไปที่เกาหลีได้ ที่โน่นเราจะจัดการมันลำบาก กูจะให้โอกาสมึงอีกที มึงต้องทำให้เหมือนอุบัติเหตุเข้าใจไหม ถ้าคราวนี้มึงยังทำพลาดอีก มึงตาย จำเอาไว้ ครับนาย เสียงจากปลายสายทำให้ศักดิ์กลืนน้ำลายลำบาก นายเป็นคนพูดจริงทำจริง เขาจะพลาดเหมือนคราวที่แล้วอีกไม่ได้ ไอ้ชดมันยังไม่ตาย คราวนี้คงต้องใช้งานมันอีกที เสร็จงานแล้วค่อยเก็บทีหลัง ศักดิ์คิด พร้อมกับเตรียมวางแผนการลอบสังหารคังยุน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ